สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
สวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ
ผมตุ้ยนะครับ สโลแกนก็คือ ความรักก็เหมือนกุ้งเผา จบแล้ว ฟังก่อนมีเหตุผลอยู่
ทำไม
คิดออกตอนต้องคิดออกแล้วตอนนี้แหละ
อะไร
คือความรักก็เหมือนกุ้งเผานะเพราะว่าความรักมันไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่านแล้วไม่ตลก
เกี่ยวอะไรกับเผาพี่
ไปที่น้องวิลเลียมเลยครับ
ก็มันไม่มีเหตุผลไงที่มันพูดมา
มันไม่มีเหตุผล
อ๋อไม่มีเหตุผล
มันแบบความรักมันไม่มีเหตุผลไง
อ๋อ
เฮ้ยอธิบายได้ดีนะชอบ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 ต่อเลยต่อเลย
นี่ บอกแล้ววันนี้ผมมา ไปต่อไปเรื่องขอคม
ครับผมวิลเลียมนะครับสมรีสมาโฮสมาโฮโฮ ไม่ใช่มีแค่นี้
ไอ้มีต่อ
ถึงพวกเราอาจจะดูเป็นคนไกล
เอ้ย
ลองฟังเอื้อมๆสิครับแต่คุณจะติดใจ
เอามีต่อวะ
ไม่มีแล้วหมด
แล้วไอ้อันแรกแปลว่าอะไร
แปลว่าลองฟังเพลงอืมๆดูมันแบบมันจะถึง1 ล้านวิวแล้ว
ไหนลองพูดอันแรกอีกรอบนึง
สมาสโมโฮสมาฮะ
เฮ้ย
เหมือนนะก่อนเทียบกับไป
เหมือน
สมาโฮสมาโฮโฮ
มีความสามารถ
สุดยอด
ผมพงษ์นะครับ main rap นี่ตำแหน่งผมเอง
เอ้ย
วันนี้ผมจะมาแรปให้คุณฟังแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงLINE TODAY กับ LYKN คนหลังกล้องเนี่ยยิ้มแป้น วันนี้มา chit chat ถ้าอยากถ้าตบหัวดังยังไงต้องดองแปะแปะ
ไปต่อ
พอแล้วพอแล้วไม่ได้
ไปเบรกก้าวเราแล้วแล้วเบรกก้าวเรา
ครับผม
ครับ
main dance มีอะไรไหม
ไม่ได้
จะเล่นมุกก็ไม่ได้ไม่กล้าอะไรเลย
ไป
สวัสดีครับเลโก้นะครับผมทำงานวันนี้เหนื่อยวันนี้ทำงานพรุ่งนี้เหนื่อยพรุ่งนี้ทำงานวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่เหนื่อยวันนี้ก็เหนื่อยพรุ่งนี้ครับ
ตบมือได้ความมั่นใจจากรุ่นพี่
เฮ้ย
เก่ง
อะไรนะพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้คนสุดท้าย
ครับผม
นี่ผมใช้ชีวิตแบบมีคติประจำใจอยู่อย่าง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแน่
ลองครับอยากมั่นใจกล้อง close up
กล้อง close up เลยครับ
คนเราเนี่ยนะทำอะไรต้องมีแบบความพยายามเพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ อยู่ที่ไหนอะ
คือเรามาจากรายการชื่อว่า Project Alpha นั่นเองก็คือเป็นรายการที่เราได้แข่งขันกันมาเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งในรายการเนี่ยจะมีทั้งหมด 27 คนนะครับแต่ว่าจริงๆก็สนิทกันทุกคนเนาะพวกเราก็น่าจะเคยทำโชว์กับแบบอย่างผมก็เคยทำโชว์กับพี่ฮงมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยเคยทำโชว์กับเลโก้กับวิลเลียมกับพี่นัท ก็ทุกคนแล้วเนาะ
ก็ทุกคนแล้วครบแล้ว
ก็ทุกคนแล้ว
คนเท่ากับ
ก็ทุกคนแหละครับไม่คือมันก็ผัดกันทำโชว์ด้วยกันมาแล้วอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบได้คุยกันอยู่แล้ว
ใช่ครับก็พออยู่ด้วยกันนานๆก็เริ่ม รู้จักกันมากขึ้นก็รู้นิสัยใจคอกันมากขึ้นครับก็
ดีไหมดีไหม
ดี น้องๆน่ารักทุกคนครับ
มันคือความแบบทรงพลัง ความแบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเรา perform เราก็จะแบบใส่สุดเวลาเราเล่นเราก็จะเล่นแบบใส่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบความมีพลังของพวกเราอะไรเงี้ย
นั่นเป็นสิ่งที่ผมจะพูดนะครับ
เอาจบนี้เลย
เอ้าคุณจะให้ผมพูดต่อไหมล่ะ
ถึงว่าถึงนี้
อ๋อโอเควิลเลียม
งั้นผมต่อแล้วกัน
เอาคุณมา ผมไม่มาคุณไปก่อน
ผมก่อนก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ความสดใสครับ เพราะผมคิดว่าด้วยอายุวงเราแบบ อายุเฉลี่ยวงเราคือน้อยมากอย่างผมคือ20ก็คือ เป็นมักเน่วงอื่นครับ เอ้ยไม่แล้ว
อย่า
ก็ด้วยความอายุน้อยครับมันก็จะดูมีความสดใสเหมือนมีความเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไป perform อะไรมันก็จะดูแบบอาจจะดูแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าเวลาขึ้น stage จริงก็บางโชว์อาจจะแบบ เปลี่ยนมีคนหนึ่งได้
มันมีลูกเล่นมันมีลูกเล่น ฝั่งนี้
ผมให้เลยว่า ความตลกครับ
ถือว่าตอบโจทย์แต่ว่า
จริงๆวงจริงๆไม่ต้องเอาวงหรอกเอาผมนี่แหละ
<laughs> ยังก็อยากแข่งตัวเอง
เอาตัวเองก่อนเนาะ
เอาผมเนี่ยพยายามจะขายหล่อครับ แต่ไม่รอด
ผมเคยพูดไป เมื่อช่วงสมัยเดบิวต์แรกๆแล้วครับว่าผมให้นิยาม LYKN คือเหมือน Infinity Gauntlet จำได้ปะ ใช่เพราะ Infinity Gauntlet มันคือสิ่งที่จะมีพลังก็ต่อเมื่ออัญมณีมันครบใช่ไหมฮะ ซึ่งอัญมณีก็จะมีสีที่แตกต่างกันความสามารถแตกต่างกันมันก็เหมือนพวกเราที่ character แตกต่างกันแบบ อย่างชัดเจนเลยคนจะบอกว่าแบบวงเราจะมี character ที่ชัดเจนมากแบบจำได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะผมให้ตรงกลางคือ LYKN และอีกตรงห้าคือพวกเราแต่ละคน ใช่มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวก็ได้ค่ะ
ทำไมคิดอะไรอย่างงี้ไม่ได้วะ
ไม่ใช่คือเมื่อกี้เราคือถามพี่โอว่า
คุยกันอยู่ว่า
กันเลย
ไม่คือมันมีอยู่5 เมตรใช่ไหมแบบข้างบนเนี่ยมี5 เมตรแล้วมีตรงกลางอันนี้เป็นใคร
อันนี้พี่ถา
เม็ดใหญ่สุดดีสุด
อันนี้คือพี่ถา ถ้าไม่มีพี่ถา LYKN ไม่มีนะ
ก็ขอบคุณคุณสถาพรมาก
ว่าแล้วก็ไหว้
ไปแล้ว
LYKN สำหรับผมก็ความเป็นกันเองครับผม อาจจะแบบเห็นตึงๆบน stage
ไม่กล้ามเนื้อนะ
กล้ามเนื้อ เจ็บกันมานักตอนนั้น
ใช่ก็แต่พอลงมาก็แบบว่าอย่างนี้แหละครับคนคงไม่คิดว่าเราจะแบบว่าคุยเรื่อยเปื่อยขนาดนี้ โอ้บนเวทีนะครับผมรับบทเป็นถ้าเป็น stage กลางคืนนะครับนี่
กลางคืน
stage กลางคืน
ไม่สองประเภท
มาแน่นอนแบบว่าไมค์อยู่ที่ผมไว้ใจได้
นี่
คำพ้องหรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ย
รอลงอยู่ว่า
อ๋อสายบทกลอน
มาแน่นอนเป็นคนแบบว่าอินสุนทรพจน์ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
ใช่นั่นแหละครับแต่ว่า
เขาเรียกว่าใช้คำว่ามีรามในหัวใจ
มีรามในหัวใจถ้าตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปถ้า stage ประมาณนั้นเนี่ยแบบ
โอ้โห
มาอยู่กับผมนี่อุ่นใจแน่นอน
เรียกเป็นพิธีกรได้เลย
งั้นเรามารับงานเช้าเลยครับผม
ตอนเช้านี่คือยังแต่ช่วงนี้พัฒนาขึ้น
เฮ้ยมันเริ่ม
ได้
เพราะว่านอนเร็วหรือเปล่า
นี่กี่โมง
พี่ดูอะไร
เดาไม่ได้ด้วยไม่รู้
นั่นแหละช่วงนี้พัฒนาขึ้นเริ่มมาแล้วตอนเช้า
โอ้ย ทีมตัดต่อเครียดแล้ว
เกือบชั่วโมงแล้วไม่ได้เลย
น้ำ
ต่อ
เอาเดี๋ยวฝั่งนี้ว่า
ผมเป็นเมนร้องครับ
ร้องตึง
ร้องตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนครับ
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงครับ
เมื่อกี้คุณบอกร้องไห้มาก่อนเก่งมาก
ช็อตเลย
ไม่เล่นไม่เล่นเอาเนื้อ
ไม่เล่นเดี๋ยว
ไม่เอาน้ำ
ตัวตึงด้านการร้องจริงๆนะ
เยอะไงน้ำเยอะ
น้ำเยอะน้ำเยอะแล้ว
ตัวตึงด้านการร้องตัวตึงด้านการร้อง
ไม่ผมชอบถูกชมชอบถูกชมมาก
ชมเขาหน่อยชมเขาหน่อย
คือเขาเป็นตัวตึงด้านการร้องจริงๆ
ครับผม
เห็นทุกครั้งที่เขา high note อะสิ่งที่มันตึงเลยอะ
เส้นเลือดเส้นเลือด
มันเป็นตัว Y
เป็นตัว Y ด้วยเหรอ
เป็นตัว Y ด้วย แต่บางทีถ้าแบบว่าเค้นไปหน่อยก็จะ X ตัว X
ตัว X
แล้วแปลว่าอะไร
ไม่มีตัว
ไม่มีความหมาย
โอ้
เครียดเลยเครียด
ไปต่อเลยไปต่อ
เอาผมแล้วกันก็ตำแหน่งในวงผมเป็น all rounder นะครับ
ว่าไป
ว่าไป
อธิบายหน่อย all rounder แปลว่าอะไร
ว่าไป
all rounder คืออะไรครับ
ก็คือ all rounder เราไม่ได้เราจะบอกว่าเราเก่งทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะ แต่หมายถึงว่าถ้ามีเพลงไหนที่ผมเสียงผมเหมาะกับท่อนแรปมากกว่า เราก็อาจจะไปแรปให้เติมเต็มตรงนั้นได้ หรือว่าเพลงนี้มีท่อนร้องที่เหมาะกับเสียงผมมากกว่าก็อาจจะไปเติมเต็มตรงนั้นได้ all rounder สำหรับผมเป็นคนที่คอยเป็นสีต่างๆเป็นซับแล้วคอยเติมเต็มให้วงเลยครับผมมาพี่นัท
พี่นัทตอบให้ได้นะ
ได้เดี๋ยวผมลองของผมก็เป็น all rounder เหมือนกันครับก็เหมือนที่ตุ้ยพูดไปเลยครับผม นี่เนื้อ
ย่อยง่าย
ย่อยง่าย
เข้าใจ
เข้าใจ
นะครับผม
ได้ฮะจบเลย
พูดหน่อยพูดหน่อยขอร้องพูดหน่อยนี่เอาแล้วซีนแบบ
ส่งมา
เราจะมาดูขั้นห่วงโซ่อาหารกันแล้วตอนนี้
ได้
ตอนนี้โอกาสที่คุณจะได้ขึ้นมาเลย
มีเรื่องไหนที่ตึงกว่าผมไหมอ่ะให้พูด
ในฐานะ all rounder ใช่ไหม
ใช่
นี่
ตึงกว่าคุณเหรอครับ คุณก็ beatbox เป็นใช่ไหมนี่ผมก็ beatbox ไม่แพ้คุณเหมือนกันโอ้โห
เอาแล้ว
ตายละ
ตายแล้ว
ดูไว้นะอาจารย์
ได้ครับพี่
จบเลย พอดีเลยอ่ะพอดีเลยอ่ะ
โอ้การดีมาก นี่ขนาดไอไม่มีท่าเนี่ย
มา
มาละ
ทำเลยทำ lip sync เอา lip sync เอา
อย่าเขินดิ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ตึงตึงตึง ประมาณนี้ครับเมื่อกี้ผม beatbox เพลงอืมๆนะครับไปฟังกันได้นะที่ YouTube Riser Music ครับผม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เก่งมาก
สุดยอด
น้องเลโก้ เขียนเลย
ผมบอกเลยว่า ผมก็เป็น all-rounder เหมือนกันนะ
นี่
แต่ไม่ใช่ในเรื่องความสามารถฮะ rounder ของผมในที่นี้คือความกลม หน้ากลมพุงกลม
เฮ้ยไม่ใช่
แก้มกลมตูดกลมหมดเลย
โอ้ย แก้มกลมก็น่ารักเกิน
เอ้ย ตำแหน่งของคุณตำแหน่งของคุณ
ผมเป็น main dance ครับผม ตัวที่จะได้รับบ่อยๆเลยจากแฟนคลับก็คือตัวกล้ามเนื้อตึงจริงๆ
นี่
เรียกว่าเต้นสุดจริงๆอันนี้
เป็นอาจารย์ด้านการเต้นของพวกเรานะคนนี้
ครับผม
เลย
ใช่เลย
ใช่ครับ
โชว์หน่อยการ
โชว์สักหน่อย
เลโก้
โชว์สักหน่อยเต้น
เฮ้ยน้องผม disconnect ไปแล้ว
มาเต้นท่อนฮุกเพลงอืมๆให้หน่อย นะครับ หน้า
นั่งเต้นแบบน่ารัก
นั่งเต้นท่าเต็ม
ยืนเลยแล้วกันนะ
ยืนเลยแล้วกันยืนเลยแล้วกัน
โอ้ยพื้นที่แค่นี้ไม่น่าพอเปล่า
อ่ะพี่นัทลุก
เฮ้ยแต่คุณอย่าลืมนี่เป็น all-rounder
เอาเต้นเพื่อนหน่อยดิ
ตุ้ย บ้าขอดูน้องเต้นก่อน
ได้แค่ถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมเอ๊ะ
ก็อืมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดีเจ้าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไรเจ้าเป็นอะไรก็บอกว่าเธอตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงคราวต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
นี่
โอ้โห
ว้าว
ผมว่าความท้าทายของการเป็นบอยแบนด์คือบอยแบนด์คือมันเป็นกลุ่มก้อนใช่ไหมฮะ แปลว่าสิ่งที่คนทำให้เป็นกลุ่มก้อนคือความสามัคคี ความเป็นเคมีอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างเงี้ยคือสิ่งที่สำคัญในการเป็นแบบว่าเป็นวงหนึ่งวงอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยครับ เพราะว่าถ้าเรา เป็นวงที่แบบไม่ได้ไปด้วยกัน มันก็จะแบบรู้สึกว่าเป็นแค่ ศิลปินกี่คนกี่คนมาอยู่ด้วยกันเฉยๆแต่อันนี้เราคือแบบ เราคือ LYKN ใช่
เฉียบ
เป็นประธานบริษัทอยากเล่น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 
ไม่ถ้าจริงๆสำหรับผมก็อยากจะออกเพลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบทำผลงานเพลงออกมาดีๆมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เพิ่มการร้องมากขึ้นเพิ่มการเต้นมากขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อแบบให้มันสุดทุกทางอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ครับผม
ใช่ก็ผมเพิ่มเติมมาได้สำหรับผมเป้าหมาย LYKN คือ ทำให้ เวลาที่ยังอยู่ด้วยกันเนี้ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็ทุกคนได้รับ ได้รับแรงความสุขจากพวกเราให้ไปได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ชื่อ LYKN เป็นตำนาน ไปเรื่อยๆ
กับเรื่องนี้ที่ง่าย
คือเรามีโอกาสได้ยินเพลงนี้มาหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกได้แป๊บเดียวเองครับเหมือนแบบพอเราปล่อยซิงเกิลแรกปุ๊บเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับซิงเกิลต่อไปเลยคือซึ่งเราเองที่ได้ฟังตอนนั้นก็รู้สึกเห็นด้วย เพราะว่าเราจำทุกเมโลดี้ได้แล้วแบบตั้งแต่แรกเลย ยิ่งท่อนฮุกอะไร มันแบบทุกอย่างมันซึมเข้ามาในหัวมากแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ทำยิ่งได้พี่เอบอดแคสต์อย่างเงี้ยครับได้กลับมาทำเพลงให้เราแล้วก็ยิ่งแบบตื่นเต้นแล้วก็อุ่นใจ
จริงๆ อย่างซิงเกิล2เนี่ยผมพูดเรื่อง part การเต้นแล้วกันก็คือ ผมไม่เคยเต้น หนักขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแบบไม่เคยเห็นท่าที่มันเวอร์ขนาดนี้ก็พอแบบได้ลองจริง ๆ ก็แบบรู้สึกว่า เราทำมันได้แล้วอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบเออภูมิใจว่าโอเคตัวเองมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแบบสามารถพัฒนาได้ถึงจุดนี้แล้วอะไรเงี้ยจากที่เราแบบว่าเราเต้นไม่ได้เราก็แบบเต้นได้ถึงขนาดนี้ก็ภูมิใจมากๆเหมือนแบบเห็นพัฒนาการของแต่ละคนด้วย ทั้งด้านการร้องการแรปด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนซิงเกิลหนึ่งมันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบว่ามี5 character มารวมเป็นหนึ่งครับด้วยความที่แบบว่าเหมือนเราเพิ่งจบจากรายการมาแล้วแบบว่าเราต้องเข้าเพลงเลยแบบว่าเหมือนแบบทุกคนยังมีสีของตัวเองครับผมพอมาเป็นซิงเกิลที่สองเนี่ย
คิดมาแล้ว
เหมือนทุกคนได้blend กันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น แล้วเหมือนเราได้สนิทกันมากขึ้นอยู่กันด้วยกันมากขึ้นทำให้เราแบบว่า กลายเป็นว่าเรามองเป้าหมายแบบว่าเหมือนกันมากขึ้นครับเลยแบบทำให้ซิงเกิลสองดูเป็นเพลงที่แบบพอเห็น
ทำงานกันเร็ว
performance แล้วแบบว่ามันเหมือนเป็นแบบกลุ่มก้อนเดียวกันมากขึ้นเต้นแบบเป็นกลุ่มก้อนแบบเป็นแก๊งเพื่อนมาเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าอยากให้LYKN เป็นอีกหนึ่งนิยามคือความหลากหลาย ใช่ครับคืออยากทำได้หลาย ๆ สไตล์หลาย ๆ แบบหลาย ๆ แบบ ก็ ผมว่ามีให้เห็นเรื่อย ๆ แน่ ๆ ครับเพราะ ไม่ใช่แค่พวกเราเองที่อยากให้แฟนคลับเซอร์ไพรส์ตัวทีมงานเบื้องหลังเองเขาก็แบบว่า มี plan หลาย ๆ อย่างที่ อยากให้เราทั้งพวกเราเก่งขึ้นด้วย แล้วก็แบบแฟนคลับได้ชื่นชอบ ให้คนที่แบบตามมาจากแบบว่า อาจจะไม่รู้จักเราเลยแล้วผ่านมาเห็นก็รู้สึกว่าวงนี้ทำได้หลายอย่าง ก็ฝากถึงแฟนคลับไปพี่ตุ้ย
ก็ฝากถึงแฟนๆ Like You ทุกคนนะครับ อยากจะอย่างแรกเลยคือขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามเรามาตั้งแต่ในรายการเนาะขอบคุณจริงๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดเวลาแบบพวกเราต้องการกำลังใจเข้าไปดูในโซเชียลต่างๆ ก็จะเห็นทุกคนแบบให้กำลังใจเราตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วพวกเราก็สัญญาว่าซิงเกิลต่อๆไปหรือว่าไม่ว่าจะผลงานอะไรต่างๆของเรา เราจะทำให้เต็มที่ให้ Like You ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็น
พิซซ่าครับ
เดี๋ยวมา พิซซ่าครับ
นมหมูย่างครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
หมูสามชั้นบนหมูกระทะครับ
ว้าว ไอติมครับ
ลองครับ
ทั้งคู่ครับ
ร้องครับ
ทั้งคู่ครับแต่เน้นเต้นฮะ
เต้นครับ
สีแบบเลโก้เลยครับ
สีดำครับ
สีเทาครับ
สี แดงครับ
สีขาวครับหลงรักพระเอกผมขาว
BTS ครับจีมินครับ
GOT7 JB ครับ
ทอม Room 39ครับ
NCT แทยงครับ
วูดครับโซซึงยอน
Girls' Gen แทยอนครับ
ไอเทมติดตัวหนึ่งชิ้น AirPods ครับ
หูฟังครับ
ลิปมันครับ
Sunglasses ครับ
ช้อนไอติมครับ
ทะเลครับ
บ้านริมทะเลครับ
โอ้ copy paste นี่หว่า
เก้าอี้หน้าที่พักริมทะเลครับ
เตียงบนที่พักบนทะเลครับ
อยากอยู่ทะเลด้วย
ไอห้องทะเลไป
ห้องครัวในบ้านริมทะเล
อยากอยู่ทะเล
เลโก้ครับ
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 เลโก้เหมือนกันครับ
ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบแล้ว
ไม่ต้องตอบ
เลโก้ครับ
เลโก้ครับ
เลโก้อีกแล้วครับ
ไม่มีซีนพูดเลยเหรอ
เลโก้ครับ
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 ไปออก
เลโก้ครับ
เฮ้ย
นะครับ
ตุ้ยครับ
วิลเลียมแน่นอนครับ
เลโก้ครับ
พงครับ
เลโก้ครับ
เลโก้ครับ
เลโก้
เลโก้ครับ
มา
มา
พูดหน่อยเดี๋ยว
ต้องพูดอะไรนะ
ทำไมถึงไม่ที่สุดของวง
เพราะว่า จากประสบการณ์
โอ้โห
จากประสบการณ์ที่ได้รับการเรียนเต้นมามากกว่า 4,000 สมัย ก็เลยรู้สึกว่าตัวเอง ผ่านอะไรมาเยอะครับผม ไม่ว่าจะ
เอาเศร้าเหรอ
ทิชชู่ครับขอทิชชู่หน่อยครับ
คือ ผม เมื่อตอนเด็กอ่ะ ผมยังเป็นทารกอยู่เลยอ่ะ แล้วพอผ่านมาแบบ2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ยก็เลยได้เริ่มขึ้นประถม
พี่อะไรเดี๋ยว2 ขวบขึ้นประถมเลย
ตัดครับผม หมูสามชั้นย่าง
ไม่ ไม่รู้อ่ะไม่ออกอ่ะ
คอไอเจ็ดครับสเปคคอม
ผิวขาวครับ
จริงใจฮะ
ให้ผมเป็นตัวของตัวเอง
ความเนิร์ดที่คนไม่รู้ ชอบคำนวณแล้วนะครับ แปลกๆว่ะคิดไม่ออก
ผมชอบ คุยกับตุ๊กตา
เนิร์ดตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ชอบ เปิดตู้เย็นค้างไว้แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นสัก เกือบครึ่งชั่วโมงครับ
nerd nerd
ความเนิร์ดของผมนะครับคือ hot nerd ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคิดไม่ออกวะๆเฮ้ยคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
สุดทุกทางจริง เฮ้ย
อะไร
ผมชอบอ่านหนังสือปรัชญาครับ
เฮ้ยพูดอะไรติดปากวะ
ลิสเนอร์
เอาดี
แอบครับ
Feel love ครับ
เลยเตี๋ย
Feel love ครับ feel love นี่ของจริง
เบแม็กแล้ว
เฮ้ย
อยากเป็นโลคุโดมุคุโรครับรีบอล
โอ้โหเรื่องนี้ก็
ใช่
เบนเทนครับ
บาร์บี้ครับ
ไมกี้ครับซาโนะมันจิโร่
ลืมตาครับ
หาวครับ
เกาหน้าครับ
คาดหวังนะ
เช็ดน้ำลายครับ
นอนต่อครับ
โถ่ อะไรวะตื่นทำไมอ่ะ
ตื่นมาพักบ้าง นอนเยอะแล้ว
ก่อนขึ้นโชว์ครับต้อง บูมกันหน่อยครับต้องบูม
ต้องขึ้นเวทีก่อน
ต้อง blocking ก่อนครับ
สวดมนต์ครับ
ให้โอวาทกับน้อง
ๆ อันนี้เรื่องจริง ต้องหายใจก่อนครับผม
หายใจออกด้วยนะอย่าลืม
เดี๋ยวเรายืนมาหายใจเข้านะ
เตรียมถังออกซิเจนฮะ
บ่นครับ
เรื่องสุดท้ายอ่ะเดี๋ยว
นี่ว่าพีก็นะมีพีก็อีกเหรอ
อืมอืมครับ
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 อืมอืม LYKN
นี่ ผมก็จะ
อ้อนแล้วก็ว่าไป
อ้อนแบบ น่ารักแบบคิมิโนโตะเลยฮะ
ผมจะ
มาทุกแพลตฟอร์ม
เซาซีครับพูดไปเรื่อย
ผมจะอ้อนครับ แต่อ้อนแบบว่าด่าปนไปด้วยครับ
มันอ้อนยังไงวะ
เราชิงงอนให้มากกว่าเดิมครับ
พาไปกินของอร่อยครับ
เฮ้ยอันนี้ดูมีอะไรวะ
สนโดด
ไปกับเพื่อนรักผมแล้วน้องฮงแล้วนะครับอยากกินไอติมผมชอบกินไอติมด้วย
ผม ไปกับ เป็นคนชอบอยู่คนเดียวครับ
ผมอยากไปตั้ง5คนเลยครับ
นี่
ไปกับผู้จัดการนะฮะ
เฮ้ย นั้นอยู่ในวง
ของผมนี่ก็ควงสี่อยู่แล้ว
นี่
ควงสี่
นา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 
ว่าฉันเงินเขาโทษเธอไง
โอ้ย emergency เลยแบบนี้
เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะ
ไม่มีเข้าใจ
ไม่มี reaction กลับ
เฮ้ย
เธอก็ไม่พูดไม่พูดฉันก็ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยฉันก็ไม่รู้ไม่รู้
เย้
บรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ได้ไงแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
เฮ้ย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 
เน้นแทนขับแซลมอนมั้ง
ชีวิตเจอไม่ happy แค่อยากจะดีดีกับเธอสักทีที่แต่ปัญหามาอยู่ตรงที่ฉันดันไม่รู้ซะนี่
ว่าฉันนั้นงอนนั้นขอโทษเธอไงก็ยังไม่รู้
ผมเหมือนกับเรื่องทำมือเหมือนกัน
เฮ้ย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 
เป็นหรือก็ไม่บอกงอนหรือก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no
ทำยังไงกันต่อหรือว่าฉันต้องพอได้แค่ถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ได้ไงแค่อืมอืมแต่ว่าฉัน ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
ไม่ติดตลกก็ซะแล้วไง
ไม่ติดตลกอะ แล้วเราติดหล่อไหม
เออเราก็โอ้แอคใหญ่เลย
บรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้เธอตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงคราวต้องสู้
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
ว้าวโอ้โหเหมือน
หรือว่าฉันต้องพอได้แค่ถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้เธอตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
ฉันต้องพอได้แค่ถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดีถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไรถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้มาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่มันทันแบบว่าไอ้นี่แบบว่าอีกอันมันมีอันนึง
เฮ้ยได้สบายจริง
สบายสบาย
ฉันต้องพอได้แค่ถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดีถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไรถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้มาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
ก็ฝากพวกเรา LYKN ทั้ง 5 คนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงเป็น 2 เพลงเรียบร้อยแล้วครับ 2 ซิงเกิล ซิงเกิลแรกก็เลิกกับเขาเด้งออกเป็นเพื่อนครับ ส่วนซิงเกิลล่าสุดก็คืออืมอืมนะครับผม สามารถไปติดตามได้ทาง YouTube Riser Music นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปโหลดเพลงพวกเราได้ทุกstreaming platform เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารของพวกเรา LYKN ทั้ง 5 คนก็สามารถติดตามได้ทาง LYKN Official นะครับ มีข่าวสารทุกอย่างนะครับโพสต์อยู่ในนั้นหมดเลยครับผม
เย้ ฝากด้วยครับ
ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please.